สวัสดีครับผู้ชมครับ Preview Patch มาแล้วนะผู้ชมครับ ซึ่งเขายังไม่ปล่อย trailer มานะครับ แต่ Preview Patch แต่มันเขาปล่อยมาละ ผมก็เลยมาอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเอ่อผมก็ยังรู้สึกว่ายังมาตัวเดียวจริงดิ <laughs> จริงๆนะ ยังรู้สึกว่าจะเอามาตัวเดียวจริงดินะครับ ยังไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับเขาทำจริงอย่างนี้จริงๆเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมา patch เริ่มวันอังคารนะครับผู้ชมวันอังคารที่ถึงนี้เนาะก็คือวันอังคารยี่สิบแปดตุลาคมนะฮะคุณผู้ชมครับเซิร์ฟยังออนไลน์อยู่หมายความว่าถ้าเซิร์ฟเปิดปุ๊บคุณก็แค่รีเกมนะครับก็แค่นั้นเลยจบนะครับคิดว่าจะเป็น patch พักนะก็เลยเอามาตัวเดียวนะครับนะนะฮะเรื่องการอัปเดตมีอะไรบ้างก็คือข้อแรกก็คือสู่บทกวีอินาเซะนะคุณผู้ชมครับเอกภาพแห่งความรักอันบริสุทธิ์ที่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดก็คือจักรวาลที่มันจักรวาลแห่งความรักอะที่มันแบบแผ่ซ่านแบบแผ่กว้างออกไปแบบเป็นอนันต์นะครับประมาณนั้นนะก็เกี่ยวกับจักรวาลนะครับน่าจะอลังการพอตัวนะแต่เขาแบบว่ากล้าที่จะมาเล่นตัวเดียวนะครับแปลว่าแปลว่าตัวนี้นี่คือถือว่าอลังการพอตัวเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่ามันจะดูแพงสมกับที่มาตัวเดียวหรือเปล่านะคุณผู้ชมเพราะว่าปกติเนี่ยเกมนี้เนี่ยเวลาตัวละครใหม่มาที่เข้ากาชาเนี่ยให้เปิดนะเอาเป็นแบบไม่ใช่ตัวใหม่เป็นตัว limited แล้วก็เป็นตัวอีเวนต์ปกติแล้วจะมาสองตัวเป็นอย่างต่ำนะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คือกิจหลักนะคุณผู้ชมนะครับอ่าก็กิจกรรมเนี่ยฮะคุณผู้ชมจะเริ่มยี่สิบแปดเดือนสิบนะถึงยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด <coughs> นะครับก็คือหมายความว่า patch นี้หรือว่า patch ที่ถึงนี้เนี่ยจะมีอายุราวๆสี่อาทิตย์นะครับสี่อาทิตย์เลยนะถือว่ายาวนะอ่านะครับอ่าเคลียร์เงื่อนไขคือขั้นต่ำก็คือ สองขีดห้า ก็ทุกคนน่าจะรู้เลยแหละคือต้องผ่านด่าน สองขีดห้า นะครับถึงจะไปเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับก็เหมือนเดิมนะกิจกรรมมันก็ลงฟาร์มเก็บแต้มเก็บพงเก็บ point เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับเหมือนเดิมเลยนะอันนี้เรื่องเก็บ point นะคุณผู้ชมขอไม่พูดแล้วกันเนาะแต่ที่ลุ้นผมคงต้องมาลุ้นที่เนื้อเรื่องนะครับคุณผู้ชม cross cross world clash นะครับ cross world clash เนาะที่เขาจะเล่ายังไงนะครับอืมการที่เอามาตัวเดียวหมายความว่ามันอาจจะลดต้นทุนลงประมาณหนึ่งอาจจะเอาทุนตรงนั้นนะครับไปเพิ่มอย่างอื่นนะครับอ่า Divide Power Match ก็คือตีบอสนะครับคุณผู้ชมครับตีบอสนะฮะเอ้ยหรือว่าเขาเอาคิเรล่ามาเขาก็เลยเอาเสกมาตัวเดียววะเพราะว่าในตีบอสเนี่ยมีคะแนน point ก็คือ World Devourer นะครับอินาเซนะครับกับ I Atonement คิเรล่าคือสองตัวที่มานะผู้ชมเขาก็เลยเอามาตัวเดียวได้เปล่าวะเกี่ยวไหม <laughs> อาจจะเกี่ยวนะไม่รู้ว่ะเออว่าเอาทุนไปลงคิเรล่าแล้วไงเออแล้วอินาเซก็เลยเอามาขายกาชาแล้วกันอะไรประมาณนั้นนะครับแต่รู้สึกว่าเสนี่น่าจะเกี่ยวในเรื่องปะคือลงทุนขนาดนั้นเอามาใส่ในเรื่องเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบตัวเอกเราแม่งมีเมียเยอะเกินอย่างเงี้ยจนทนไม่ไหวจนแบบกลายร่างเป็นบอสอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะอันนี้คือบอสนะผู้ชมครับเริ่มวันที่สี่ เดือนพฤศจิกนะครับอ่าเนาะก็ไม่ใช่ที่ถึงนี้นะก็คืออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับต่อมาเป็น Sky Break Realm นะครับผู้ชมครับซีซั่นสิบแปดนะเริ่มยี่สิบแปดเดือนสิบนะครับจนสุดท้ายก็คือยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดเลยนะครับเป็นสองโซน นะเหมือนเดิมนะผู้ชมครับก็ถ้าเอาตัวใหม่มานะคุณจะได้แขกเพิ่มนะครับ เอช พี เพิ่ม นะครับสำหรับตัวนี้มองว่าดีไหมเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังแล้วกันเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องเสร่างใหม่ด้วยนะครับว่ามันเขาอาจจะเปลี่ยนเรื่องการตลาดแบบใหม่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมารอลุ้นกันอ่าแล้วคือย้อนกลับเหตุการณ์นะผู้ชมครับก็คือว่าไงคือเอาไอ้นาฬิกาทรายอ่ะไปลงกิจกรรมไอ้กิจกรรม rerun ให้ลงเฉยๆอันนี้เป็นกิจกรรมที่ให้เราแบบว่า กลับไปเล่นกิจกรรมที่เขาผ่านที่มันผ่านมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมไม่ง่ายเนาะอ่าเอาให้เอาเอาให้แบบว่าเราไปเห็นในเรื่องเฉยๆน้ำตาแห่งฟินิกซ์ อันนี้น่าจะเป็นเมตาเวิร์สนะแล้วก็อันนี้คือคริสต์มาสที่มีรูปหิมะกับไอรีนหิมะมาพร้อมกันนะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นเผชิญหน้าแห่ง เผชิญหน้าในทุ่งนานี่อะไรวะมันคือตรุษจีนนะครับแต่ชื่อแม่งไม่เหมือนตรุษจีนเลยผมไปส่องมาแล้วเมื่อกี้อีเวนต์ login เหมือนเดิมนะผู้ชมครับอืมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวละคร Limited Summon Pool นะครับก็คือ World Devourer Inase นะครับอ่าเดี๋ยวดู ชุดนี้มันประมาณไหนวะเพราะว่า trailer มันยังไม่มานะผู้ชม World Devourer โอ้โห อย่างนี้เลยก็คือว่าง่ายก็คือตัวร้ายโดยแท้อย่างนี้เหรอ มีติดเหลืองวะเนี่ยแบบมันมันน่ากลัวเกินอย่างนี้ป่ะ โอ้เป็นเศษร่างอย่างนี้เลยเหรอ คือแบบเอาแบบเอาง่ายๆก็คือน่ากลัว นะครับเอาเอาคือคือตีไปเลยว่าว่าน่ากลัวนะครับ Limited Summon Pool ก็ได้ summon Realm Eater เฮ้ยชื่อแม่งชื่อเทพอะ Realm แปลว่าอะไรวะอาณาจักรโอ้ผู้กลืนกินอาณาจักรเลยเหรอ ผู้แบบอารมณ์แบบผู้กลืนกินดินแดนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยชื่อแม่งตู้แม่งแบบ คือบ่งบอกว่ามันอลังการว่ะ เฮ้ยแบบอาจจะมีอะไรเปลี่ยนก็ได้นะผู้ชมนะมันอาจจะดูดูแพงกว่าชาวบ้านก็ได้ก็ตู้ก็คือยี่สิบแปดเดือนสิบถึงยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดเหมือนเดิมนะสี่อาทิตย์นะครับตู้นี้มาตัวเดียวนะครับแล้วก็ใช้ระบบ Star Wish Summon ก็คือหลุด rate ครั้งแรกนะครับก็จะรอบต่อไปก็คือการันตีแน่นอนนะคุณผู้ชมครับอ่ะ Limited Summon Pool Limited Summon Realm Eater นะคุณผู้ชมครับ ก็เป็นตู้เป็นอาวุธประจำตัวนะชื่ออะไรว่าอะไรวะอาวุธประจำตัวชื่อว่า Leaf Leaf Call เหรอ เฮ้ยมันจะเล่นกันกันยังไงวะผมนึกไม่ออกว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ Limited Summon Pool นี่ตู้เพชรแดงนะคุณผู้ชมครับเป็นไอรีนเงือกนะไอรีนนางเงือกหัวชมพูนะครับอันนี้ตู้เพชรแดงนะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็ Limited Summon Pool Relic Summon เป็นไอรีนนางเงือกอันนี้ของของไอรีนนางเงือกนะแล้วก็ต่อมาเป็น part event นะซีซั่นสิบสอง นะครับอ่า คือชัวร์ว่ากิจกรรมนี้อยู่สี่อาทิตย์แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยไม่น่าใช่คริสต์มาสผมคิดว่าเพราะคริสต์มาสน่าจะมาน่าจะกลางเดือนนู่นเลยนะครับกลางเดือนธันวานะครับ ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดน่าจะเป็นกิจสักกิจหนึ่งนะครับไม่ใช่คริสต์มาสวันนี้คือแพ็คนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องมาอ่านแพ็คนะฮะเพราะว่าตอนนั้นคือขายตัวละครแล้วผมไม่ได้อ่านนะฮะดูแพ็คนี้มีอะไรบ้างโอเคแพ็คไม่มี ขายตัวนะผมข้ามแล้วกันนะครับสุดท้ายก็คือ add new style added นะครับเป็น new style added ก็คือ background เพิ่มรูป background มาให้มาขายให้เรานะครับนะครับก็เป็น About the Starry ไอ้ Starry Sky ด้วยนี่น่าจะเกี่ยวกับ Halloween นะสามรูปนี้นะครับแล้วก็ Deep Sea Diva นะครับเป็นรูป Deep Sea Diva ก็คือรูปไอรีน นะครับมาแปะข้างหลังเป็น background สวยๆให้เราซื้อนะครับแต่ขออย่างนึงเถอะนะครับขอเอารูปชัดๆหน่อย <laughs> ในมือถือคือไม่ไม่ชัดเลย คือใน stream มันชัดอยู่แล้วแหละนะครับแต่เล่นบนอีมูหรือเล่นบนมือถือไม่ชัดเลยให้รูปอะนะฮะ นี่แหละขอให้ชัดๆหน่อย นะฮะก็พูดถึงตู้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมว่ามุมมองของผมที่มีต่อระบบแบบนี้มันดียังไงการที่มาตัวเดียวเนี่ยแน่นอนว่าทุกผู้ชมหลายคนอาจจะชอบเพราะว่าแน่นอนเดี๋ยวว่า เราสามารถที่จะเปิดตู้เดียวยัดยาวๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะได้ตัวที่เราไม่ต้องการนะครับทุกคนน่าจะรู้ตรงนี้อยู่แล้วแหละนะครับอย่างเช่น การขายของเขาเนี่ยถ้าเขาอยากให้เราเนาะคุณผู้ชมปั้นตัวละครตัวหนึ่งแบบเอามาใช้จริงๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะซึ่งมันต้องทำอย่างต่ำคือสองดาวบังคับนะครับแล้วก็เอามาใช้จริงๆได้ให้เป็นตัว damage เนาะอย่างต่ำคือสามดาวขึ้นหรือดีๆเลยคือสี่ดาวนะครับและการที่ตัวละครตู้หนึ่งและดันมามาแบบ สามตัวสองตัวอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะอยากได้ตัวที่เราอยากได้จริงๆอ่ะมันยากเว้ย มันต้องถมเพชรเยอะมากนะครับเผลอๆเป็นหลักแสนนะครับเผลอๆบางทีหลักแสนก็ยังไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นเนี่ยการที่เขาเอามาปล่อยมาตัวเดียวและขายและให้เราเปิดย้ำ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  ในตู้เนี่ยแล้วโอกาสหลุดมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองไง นะครับการที่เราย้ำสี่ดาวมันก็ไม่น่าใช่เรื่องยากใช่ปะ นะครับเราเปิดสัก สองร้อยโล สามร้อยโลอย่างเงี้ยอ่ะเปิดสักสามร้อยโลอ่ะ น่าจะน่าจะได้แล้วแหละนะผู้ชมครับสักสี่ดาวสามดาวเนาะใช่ปะล่ะ อ่าแล้วมันก็จะชัวร์ว่าเราจะได้ตัวตัวในตู้ตั้งโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากว่าเขาจะเปลี่ยนเรทตู้นะ นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วข้อเสียคืออะไรนะคุณผู้ชมข้อเสียก็คือสารน้ำหอมไปมันมันมาตัวเดียวมันมาท่าเดียว <laughs> ก็รู้ว่าเกมนี้น่ะคือ มันมันมาท่าเดียวไงคือ <laughs> คือมันไม่ถูกใจไงไม่ไม่ถูกใจมาตัวเดียวไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่สำหรับคนที่เปิดตัวเดียวนะ ผู้ชมนะแล้วมันดันอยู่เสียอาทิตย์นะฮะคือไม่ถูกใจอย่างแรงนะฮะ <laughs> จริงๆผมก็ได้แต่คาดหวังว่า ถ้า มาตัวเดียวและตู้เดียวอ่ะ ไม่ควรมาสี่อาทิตย์ เออมาสักมาสามอาทิตย์มาสองอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็ได้ ไอ้เหี้ยมันมาสี่อาทิตย์โอ้โห ตายพอดีนะฮะไส้แห้งพอดีเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่าเขาจะทำเอ่อเสะเนี่ยร่างเนี้ยให้มีความน่าดึงดูดขนาดไหนนะครับอ่าจะแบบดู แบบแค่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีผม นายห้องน้ำหอมก็เหมือนเดิมหรือเปล่า หรืออันนี้อาจจะเปลี่ยนเพราะว่ามันมาตัวเดียวน่าจะลงทุนขึ้นแหละมั้ง นะผมก็คาดหวังอย่างนี้นะครับ แล้วชื่อนี่คือ อย่างโหดนะฮะชื่อแบบเหมือนแบบว่า มันเรียกได้ว่าคือยิ่งใหญ่ แบบระดับ คอสมิกระดับจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม แค่นี้แหละฮะคุณผู้ชมครับมาบ่นให้ฟังตอนท้ายคลิปเฉยๆนะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ